ตอนที่ 3.5 มุมมองของฮานะ ตัวฉันมีชื่อว่าฮานะมีดวงตาและเส้นผมสีฟ้าและมีหน้าอกที่ใหญ่เกินอายุเพราะแบบนั้นจึงค่อนข้างลำบากใจเวลาเดินออกไปข้างนอกสายตาของพวกผู้ชายที่จ้องมองมาที่หน้าอกของฉันมันทำให้ฉันรู้สึกหายใจลำบาก ผู้ชายคนเดียวที่ฉันอยากจะให้มองดูตัวเองนั่นก็คือพี่ชายของฉันแต่ช่างน่าเศร้าใจพี่ชายไม่เคยมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นเลยไม่สิพี่ไม่เคยมองฉันเป็นผู้หญิงเลยต่างหาก แต่การที่พี่ชายปฏิบัติกับน้องสาวแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปคนที่แปลกมันก็คงเป็นฉันเองที่รักพี่ชายเกินคำว่าพี่น้อง หากพี่ชายรู้เรื่องที่ฉันคิดกับพี่ชายเกินคำว่าพี่น้องหลักก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดเลยก็ได้ฉันจึงได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในใจไม่กล้าที่จะแสดงมันออกไป แต่แล้ววันหนึ่งราวกับปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันเสาร์อยู่ๆบุคลิกและท่าทางของพี่ชายก็ได้เปลี่ยนไปจากที่เป็นคนซื่อบื้อและอ่อนโยนกลับกลายเป็นคนขี้แกล้งและลามกซะงั้น นี่ฉันจะต้องฝันอยู่แน่ๆเลยฉันคิดอย่างนั้นตอนที่ถูกพี่ชายพูดชม ไม่เพียงแค่นั้นหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จอยู่ๆพี่ก็ได้ขอเข้ามาในห้องของฉันแถมยังชวนให้ฉันไปนั่งใกล้ๆอีก หัวใจของฉันได้เต้นรัวจนแทบจะระเบิดตอนที่ถูกพี่กดและใช้มือจับมาที่หน้าอกของตัวเอง ภายในหัวของฉันโล่งไปหมดคิดอะไรไม่ออกหลังจากที่ได้ฟังสิ่งที่พี่พูดฉันก็สรุปใจความได้ว่าเพราะพี่ชายถึงวัยนั้นแล้วทำให้ฮอร์โมนวัยรุ่นพลุ่งพล่านและกลายเป็นพวกลามกไป หากปล่อยเอาไว้มันคงจะไม่ดีแถมหากให้พี่ไปปลดปล่อยกับผู้หญิงคนอื่นอาจจะถูกหลอกเอาก็ได้ ฉันจึงอาสาให้พี่ชายใช้ร่างกายของตัวเองแทนผู้หญิงคนอื่นที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าหวงหรอกนะ แต่เพราะเป็นพี่น้องกันจึงไม่สามารถทำเรื่องเกินเลยได้แต่แค่จับนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ และแล้วช่วงเวลาสุดพิเศษก็ได้เกิดขึ้นพี่ชายได้ใช้ร่างกายของฉันในการปลดปล่อยอารมณ์จริงๆเขาทั้งสัมผัสตัวและหอมแก้มฉันและเข้ามาอ้อนฉันไม่ต่างอะไรกับลูกแมวการกระทำของพี่ชายมันทำให้ฉันแทบจะละลายราวกับว่าฮอร์โมนแห่งความสุขมันได้ระเบิดออกมาพร้อมๆกันทั่วร่างกายร่างกายของฉันได้อ่อนแรงไปหมดเมื่อถูกพี่ชายสัมผัสหากพี่ชายคิดจะจับฉันกดและทำเรื่องข้ามเส้น ตอนนี้ฉันก็คงจะไม่สามารถจะขัดขืนได้และบางทีอาจจะไม่ขัดขืนด้วยซ้ำ ช่วงเวลาแสนสุขของฉันกับพี่ชายดีได้ดำเนินไปจนถึงตอนเย็นของวันในขณะที่ฉันกำลังล้างถ้วยอาหารอยู่นั้นอยู่ๆฉันก็ร้องไห้ออกมาอย่างหยุดไม่ได้ช่วงเวลาที่มีความสุขขนาดนี้มันไม่มีทางเป็นจริงไปได้หรอกนี่มันก็คงเป็นเพียงแค่ความฝันฉันคิดอย่างนั้นพร้อมร้องไห้ออกมาอย่างหนักพี่ชายที่เห็นฉันร้องไห้ก็ได้เข้ามาปลอบก่อนจะพาฉันไปยังห้องนอนและล้มตัวลงนอนข้างๆเพื่อปลอบใจฉัน ถึงแม้ตอนนี้พี่ชายจะกลายเป็นคนลามกไปแล้วแต่ความอ่อนโยนของพี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเพราะฉันกลัวว่าหากหลับไปและตื่นขึ้นเรื่องราวในวันนี้จะกลายเป็นเพียงแค่ความฝันฉันจึงไม่กล้าที่จะหลับตาลงพี่ชายที่เห็นอย่างนั้นจึงได้ร่ายมนต์ใส่ฉันความรู้สึกของการถูกคนรักจูบมาที่ริมฝีปากมันมากมายจนฉันไม่สามารถบรรยายได้ความโศกเศร้าได้ละลายหายไปในพริบตาถูกแทนที่ด้วยความสุขที่ล้นประมาณพี่บ้าจะทำให้ฉันหลงรักไปถึงไหนกันเนี่ยฉันคิดอย่างนั้นในขณะที่ค่อยๆหลับลงไป เมื่อรุ่งเช้าของวันอาทิตย์มาถึงฉันที่รู้สึกตัวก็ได้รีบสำรวจรอบข้างก่อนจะพบกับพี่ชายที่นอนหลับอยู่ข้างๆวินาทีนั้นฉันรู้สึกดีใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ด้วยความปิติยินดีที่เรื่องราวเมื่อวานนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความฝันรักที่สุดเลย พี่ชายฉันพูดออกมาก่อนที่จะก้มตัวลงไปจูบที่ริมฝีปากของพี่ชายสุดที่รักตอนที่4ความซวยของตัวเอก ช่วงเวลาเช้าตรู่ เขาที่กำลังนอนหลับฝันดีอยู่นั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาพบกับบางอย่างแปลกๆหืมไอ้นี่มัน เพราะเป็นช่วงตื่นนอนสายตายังโฟกัสไม่ดีเขาจึงได้ยื่นมือไปสัมผัสแทนและแล้วเขาก็ได้พอว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาและที่เขากำลังจับอยู่นั่นก็คือหน้าอกของฮานะนั่นเอง อรุณสวัสดิ์ค่ะฮานะพูดออกมาด้วยเสียงหวานพร้อมกับใบหน้าที่ประดับไปด้วยรอยยิ้ม อรุณสวัสดิ์พูดเสร็จเขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นใช้ใบหน้าซุกไปที่หน้าอกของเธอแทนอื้มอื้ม หืมชุดชั้นในมันเกะกะเพราะไม่สามารถสัมผัสหน้าอกนุ่มนิ่มของฮานะได้อย่างถนัดเขาจึงบ่นออกมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเมื่อรู้ความต้องการของเขาฮานะจึงได้รีบถอนชุดชั้นในของตัวเองออกเมื่อไม่มีสิ่งเกะกะอย่างชุดชั้นในแล้วเขาจึงสามารถสัมผัสความนุ่มนิ่มของหน้าอกตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ ดีจัง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการตื่นเช้ามาได้ซุกใบหน้าเข้าไปในหน้าอกของน้องสาวแล้วล่ะ ดูพูดเข้าสิคนอื่นได้ยินเขาจะหาว่าพี่เป็นโรคจิตเอานะในระหว่างที่เขากำลังหนึบหนับกับหน้าอกตรงหน้าอยู่นั้นฮานะก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเขาในสภาพที่กำลังซุกใบหน้าอยู่กับหน้าอกของเธอแซะ ซุกซนจังเลยนะยายเด็กดื้อสงสัยต้องโดนลงโทษซะแล้ว พูดแล้วเขาก็ใช้นิ้วบีบไปที่หัวนมก็ฮานะ อาอื้อเดี๋ยวสิพี่อื้ออ ยิ่งได้ลวนลามและฟังเสียงครางหวานๆของฮานะมันก็ยิ่งทำให้เขามีอารมณ์เขาก็ได้ขยับขึ้นมาคร่อมร่างฮานะเอาไว้พร้อมกับได้ใช้มือดึงเสื้อของเทอะขึ้นวินาทีนั้นเขาก็ได้เห็นหน้าอกที่โตเกินอายุของฮานะรูปทรงที่สวยงามอันน่าดึงดูดและหัวนมสีชมพูอ่อนนั้นมันทำให้เขาถึงกับต้องกลืนน้ำลายด้วยความตื่นเต้น อียะหนูจะโดนพี่ชายขืนใจแล้ว ฮานะพูดออกมาด้วยใบหน้าอมยิ้มอาจจะเพราะเพิ่งเคยเห็นหน้าอกผู้หญิงเป็นครั้งแรกจึงทำให้เขาจ้องมองมันอย่างหลงไหล ฮานะที่เห็นท่าทีของเขาก็ได้จ้องมองมาอย่างพอใจก่อนจะใช้มือขยำไปที่หน้าอกขอตัวเองลามกอ ชอบหน้าอกของน้องสาวตัวเองขนาดนั้นเลยหรือไงฮานะพูดขณะที่บีบนวดหน้าอกของตัวเองด้วยท่าทางยั่วยวน คนที่ลามกมันเธอหากต่างลามายั่วยวนแบบนี้อยากจะโดนพี่ชายฝืนใจมากหรือไงหืม พูดเสร็จเขาจูบไปที่ริมฝีปากของฮานะ อื้ออะ เมื่อถอดจูบจากที่ริมฝีปากแล้วเขาก็ได้ขยับใบหน้าลงมาและเริ่มใช้ปากดูดไปที่หัวชมสีชมพูอ่อนนั้นพร้อมกับขยับฝ่ามือไปขยำหน้าอกอีกข้าง อื้ออาอื้ออ เพียงแค่ได้ยินเสียงหวานๆที่ออกมาจากปากของฮานะก็สามารถบอกได้เลยเธอนั้นรู้สึกชอบมันแค่ไหน มือข้างหนึ่งของฮานะได้จับมาที่ศีรษะของเขาในขณะที่อีกข้างหนึ่งได้จับมือถือถ่ายวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเสียงน้ำลายที่เขาได้ดูดหัวนมและเสียงครางของฮานะได้ดังออกมาเป็นพักๆผ่านไปราว5 นาทีเขาก็ได้เล่นกับหน้าอกของฮานะจนหนำใจก่อนจะถอดปากออกมา อาอิ่มแล้วเหรอคะพี่ชาย ฮานะพูดขึ้นพร้อมกับลูบหัวเขาอย่างอ่อนโยน ก็นะขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะ คิกคิกถ้าพี่ชอบก็ดีแล้วล่ะ ฮานะหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง แล้วก็อย่าให้ใครเห็นคลิปวิดีโอนั่นล่ะขืนมีใครรู้ความสัมพันธ์ของพวกเราเข้าได้เป็นเรื่องกันพอดี แม้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีพี่ก็ยังจะมาทำเรื่องลามกกับหนูอีกนะ ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะฮานะของพี่น่ารักซะขนาดนี้จะไปอดใจไหวได้ยังไงกันเล่า ไม่พูดเปล่าเขาได้จูบไปที่ริมฝีปากของฮานะและใช้ปลายนิ้วบีบไปที่หัวนมของเธอเบาๆ อื้อ หลังจากนั้นเขากับฮานะก็ได้พลอดรักกันสักพักใหญ่ก่อนจะลุกขึ้นไปทำกิจกรรมยามเช้าเมื่ออาบน้ำแปรงฟันและรับประทานอาหารเช้าเสร็จเขาและฮานะก็ได้ไปนั่งดูทีวีด้วยกันไม่ต่างอะไรกับคู่รัก ในระหว่างที่กำลังเล่นสนุกอยู่กับหน้าอกของน้องสาวตัวเองอยู่นั้นเสียงออดหน้าบ้านก็ได้ดังขึ้นหืมใครกันนะ เขาพูดออกมาอย่างสงสัยก่อนจะลุกขึ้นไปเปิดประตูบ้าน เมื่อเขาเปิดประตูออกไปก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งมีดวงตาและเส้นผมยาวสีแดงแม้จะเป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วแต่เธอก็ยังสวมชุดนอนอยู่เขาได้ยืนนิ่งอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะจำเธอได้ถึงมีชื่อว่ายูกิเพื่อนสาวสมัยเด็กเลือดร้อนสุดซินเดเระของตัวเอกในเรื่องหรือก็คือตัวเขาในปัจจุบัน หืมยูกิเพิ่งตื่นงั้นเหรอ เขาได้พูดทักออกไปพร้อมสังเกตมองดูร่างกายของหญิงสาวตรงหน้าเธอมีร่างกายที่ดูดีมากยิ่งตอนนี้ที่เธอใส่ชุดนอนอยู่ก็ยิ่งทำให้สามารถมองเห็นสัดส่วนหน้าอกและสะโพกได้อย่างชัดเจน โดยยูกินั้นเธอนั้นมีบ้านอยู่ติดกับเขาแล้วมักจะมาหาเขาเป็นประจำและเช่นเดียวกับฮานะยูกิเองก็แอบชอบเขาไม่ต่างกัน สงสัยเมื่อคืนจะดูละครดึกไปหน่อยว่าแต่นายดูเปลี่ยนไปหรือเปล่ายูตะ อาจจะเพราะเป็นเพื่อนสมัยเด็กจึงทำให้สังเกตเห็นท่าทีและน้ำเสียงของเขาที่เปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็ว ก็น่าเด็กผู้ชายก็โตเร็วอย่างนี้แหละ เฮอย่างนั้นหรอกเหรอ ยูกิทำหน้าสงสัยมองดูเขาอย่างพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งแต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะปล่อยผ่านมันไป อ๋อใช่ฉันเอาดีวีดีที่ยืมไปมาคืนหน้า โดยในเนื้อเรื่องเดิมนั้นยูกิมักจะมายืมสิ่งของต่างๆจากตัวเอกอยู่เป็นประจำเหตุผลที่ยืมนั้นก็แค่อยากจะหาเรื่องมาคุยกับตัวเอกก็เท่านั้นเอง ใครมาเหรอคะพี่อ้าวพี่ยูกินี่เอง อรุณสวัสดิ์ฮานะจัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ เข้ามาในบ้านก่อนสิคะ โอเค พูดแล้วยูกิก็เดินเข้าบ้านไปโดยที่ไม่มีความเกรงใจเลยแม้แต่น้อย เหมือนเหตุการณ์จะปกติและไม่มีอะไรแต่แล้วเรากลับว่าโชคชะตากลั่นแกล้งที่มักจะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตัวเอกอยู่เป็นประจำอยู่ๆมือถือของฮานะที่อยู่ในกระเป๋าก็ได้หล่นตกพื้นยูกิที่เดินตามหลังฮานะก็เอื้อมมือไปหยิบมือถือหวังจะคืนให้เจ้าของแต่เหมือนปลายนิ้วของยูกิจะไปปักโดนหน้าจอเข้าโดยบังเอิญจนทำให้หน้าจอที่ปิดอยู่เปิดขึ้นมา อาพี่คะชอบที่สุดเลยอาอื้ออ เสียงของวิดีโอที่ฮานะเปิดค้างเอาไว้ได้ดังออกมาพร้อมกับภาพของสองพี่น้องที่กำลังพลอดรักกันในหน้าจอมือถือทั้งสามชีวิตได้ต่างกันเงียบกันโดยไม่ได้นัดหมายจะมีก็เพียงแต่เสียงของฮานะในมือถือเท่านั้นที่ดังออกมา ตอนที่5ข้อตกลงภายในห้องนั่งเล่นณขณะนี้ยูกิได้นั่งอยู่บนโซฟาส่วนเขาและฮานะได้นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นสีหน้าของยูกิตอนนี้นั้นมันดูน่ากลัวมากจนเขาไม่กล้าสบตากับเธอเลยทีเดียวไหนลองอธิบายมาซิยูกิพูดขึ้นพร้อมในถือมือถือของฮานะเอาไว้ซึ่งในระหว่างที่รอฟังคำตอบ ยูกิก็ได้เลื่อนดูรูปในมือถือของฮานะที่บันทึกกิจกรรมลามกของพวกเขาเอาไว้ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับตอนที่ถูกแฟนจับได้ว่ามีชู้เลยถึงเขาจะไม่เคยมีแฟนเลยก็เถอะเขาได้ใช้เวลาคิดและพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจยกมือขึ้นแล้วตอบคำถามของยูกิเพราะฮอร์โมนวัยรุ่นครับ เขายกมือตอบอย่างจริงจังโดยไม่อาย อยากโดนฉันต่อยหรือไงยูกิกำหมัดแน่น เปล่านะ ถ้าให้อธิบายเพิ่มเติมฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะการที่อยากจะทำเรื่องลามกกับสาวสวยน่ารักมันก็เรื่องปกติไม่ใช่เหรอ มันก็คงใช่อยู่หรอกถ้าผู้หญิงที่นายทำด้วยไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของนายล่ะนะ ก็แบบว่ายังไงดีล่ะนั่นยังไงล่ะ ก็แค่จับนิดหน่อยเองไม่ได้ทำอะไรเกินเลยสักหน่อยเขาพยายามพูดแถ เฮแค่นิดหน่อยสินะด้วยหลักฐานรูปถ่ายและวิดีโอในมือถือของฮานะทำให้ยูกิไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดมาเลยแม้แต่น้อย จริงๆนะไม่ได้ทำเรื่องเกินเลยสักหน่อยแถมฮานะเองก็อนุญาตแล้วด้วย เฮ้อ นี่ไม่ได้เจอกันแค่วันเดียวนายกลายเป็นพวกโรคจิตแล้วเหรอเนี่ยยูกิได้แต่กุมขมับ ไอ้นายมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่ฉันแปลกใจจริงๆก็คือ พูดแล้วเธอก็เหลือบมองไปที่ฮานะฮานะจังไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าทำเรื่องแบบนี้แถมดูเหมือนจะชอบมันด้วยสินะยูกิใช้สายตาจิกกัดไปที่ฮานะ แห่ฮานะได้แต่หลบหน้าพร้อมหัวเราะอย่างเขินอาย ฉันแนะนำให้พวกเธอทั้งสองหยุดทำเรื่องแบบนี้ดีกว่าถ้าคนอื่นรู้เข้ามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เอานะยูกิพูดแนะนำด้วยความหวังดี หยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่ได้ค่ะ เขาและฮานะแทบจะตอบออกมาในเวลาเดียวกันจนทำให้ยูกิได้แต่ส่ายหน้า ยูตะนายพูดว่าจะไม่ทำเรื่องเกินเลยกับฮานะสินะ ก็ใช่ งั้นนายกล้าพูดหรือเปล่าล่ะว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปนายจะไม่เผลอทำเรื่องเกินเลยกับฮานะเข้าสักวันหนึ่งหน้า ฟิวฟิว เขาได้แต่ผิวปากกลบเกลื่อนและหันหน้าไปทางอื่นโดยไม่กล้าตอบ แล้วเธอละฮานะถ้ายูตะเผลอทำเรื่องแบบนั้นไปจริงๆเธอจะรับได้งั้นเหรอยูกิขึ้นเสียง กะก็ถ้าป้องกันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งค่ะแหะฮานะพูดขึ้นในขณะที่เช็ดน้ำลายที่ปาก พวกเธอนี่มัน ยูกิพูดขึ้นอย่างปวดหัวก่อนจะถอนหายใจยาวและยูกิก็นิ่งเงียบไปสักพักใหญ่เหมือนกับกำลังคิดอะไรอยู่ก่อนที่เธอจะหน้าแดงขึ้นมานิดหน่อยและพูดเรื่องเหลือเชื่อออกมา งั้นก็คงช่วยไม่ได้เพราะพวกเราทั้งสามคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วกัน แต่หากปล่อยไว้แบบนี้พวกเธอทั้งสองคนอาจจะข้ามเส้นเอาสักวันหนึ่งก็ได้ เพราะแบบนั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหากพวกเธอทั้งสองจะทำเรื่องแบบนั้นกันหลักก็จะต้องมีฉันอยู่ด้วยทุกครั้ง ยูกิชี้นิ้วมาที่พวกเขาสองพี่น้องด้วยสีหน้าที่เหมือนจะเขินอายนิดหน่อยราวกับมีฟ้าผ่าลงมาที่ตัวเขาทำให้เขาติดสตันอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียว ฮะส่วนฮานะนั้นได้แต่ยิ้มอ่อนราวกับเข้าใจเจตนาจริงๆของยูกิ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเธอทำเรื่องเกินเลยกันเพราะแบบนั้นจะต้องมีฉันอยู่ด้วยทุกครั้งยังไงล่ะเรื่องแค่นี้ก็อย่าให้ต้องพูดซ้ำสองสี่ไอ้บ้าไอ้งี่เง่าไอ้คนทะลึ่ง ถูกด่าซะงั้น ฮานะก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาซะด้วยงั้นก็คงได้ละมั้งเพราะดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกเขาจึงได้แต่ตอบตกลงไป เชื่อที่ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อฮานะจังหรอกนะอย่าเข้าใจผิดไปล่ะ ยูกิพูดแล้วก็สะบัดหน้าหนี แต่ว่านะพี่ยูกิหากพี่ต้องการจะทำแบบที่พูดจริงๆล่ะก็พี่คงต้องมานอนร่วมกับพวกเราด้วยแล้วล่ะ เอ๋ ยูกิทำหน้าสับสน ก็เพราะหนูกับพี่ยูตะได้นอนห้องเดียวกันแล้วยังไงล่ะ ส่วนก่อนจะนอนก็ต้องมีบ้างแหละแห่แห่เขินจัง ฮานะพูดแล้วก็จับแก้มและบิดตัวไปมาอย่างเขินอาย นี่นายยูกิส่งสายตาเพชฌฆาตมาที่เขา ฟิวฟิว และก็เป็นอีกครั้งที่เขาจะต้องผิวปากกลบเกลื่อนไป หลังจากที่คุยรายละเอียดกันอีกเล็กน้อยพวกเขาทั้งสามก็ได้ย้ายไปที่ห้องนอนของฮานะบนเตียงนอนที่เมื่อเช้ามีเพียงเขากับฮานะอยู่เพียงสองคนตอนนี้ได้มีร่างของยูกิเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน เริ่มแล้วนะเขาพูดขึ้นในขณะที่ค่อยๆถอดเสื้อของฮานะออก ยูกิที่นั่งมองดูการกระทำของเขาอย่างใกล้ชิดได้กลืนน้ำลายด้วยความรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยอาจจะเพราะได้ฟังเรื่องที่เขาบ่นว่าชุดชั้นในมันเกะกะฮานะจึงไม่ได้ใส่มันเอาไว้ทำให้เมื่อถอดเสื้อออกก็พอเข้ากับหน้าอกอันงดงามของฮานะได้ในทันที เขาได้ค่อยๆขยับมือไปจับหน้าอกของฮานะอย่างอ่อนโยนพร้อมกับใช้ปากจูบไปที่ริมฝีปากของเธอ อื้ออะ จูบอยู่เพียงพักหนึ่งเขาก็ได้ถอดจูบออกมาก่อนจะเข้าไปจูบกับฮานะใหม่อีกครั้งโดยครั้งนี้รุนแรงและยาวนานกว่าครั้งก่อนเขากับฮานะได้จูบแลบลิ้นกันอย่างดูดดื่มพร้อมกับฝ่ามือทั้งสองเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้ว่างเขาได้ใช้มันขยำไปที่หน้าอกนุ่มนิ่มทั้งสองของฮานะอย่างเพลิดเพลิน ช่วงเวลาอันหอมหวานของสองพี่น้องได้ดำเนินไปอย่างไม่มีอะไรติดขัด ยูกิที่มองดูความสัมพันธ์ต้องห้ามตรงหน้าอยู่นั้นก็ได้แต่เขินหน้าแดงทั้งตัวไม่ถูกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายที่ตัวเองแอบชอบอีกคนหนึ่งก็เป็นน้องสาวที่แสนดียูกิไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะได้มานั่งดูทั้งสองกำลังทำเรื่องลามกแบบนี้กันหากเป็นผู้หญิงคนอื่นเธออาจจะรู้สึกเสียใจและหึงหวงไปแล้วแต่อาจจะเพราะผู้หญิงงอที่กำลังทำเรื่องลามกอยู่กับยูตะนั้นเป็นฮานะหญิงสาวที่เธอมองเป็นน้องสาวคนหนึ่งเธอจึงไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นกลับกันเธอกลับรู้สึกตื่นเต้นแบบแปลกๆที่เห็นทั้งสองกำลังพลอดรักกันอยู่ตรงหน้า หัวใจของยูกิได้เต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพร้อมกับที่ตรงระหว่างขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา